สวัสดีครับผมสวัสดี FC ครับผมเนาะเอาวันนี้เรามาตามเนาะเลขซองล่างครับผมเนาะสำหรับแนวทางซองล่างอย่างเดียวเนาะสำหรับแนวทางอ่าเส้นคุณไก่เนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกศูนย์สี่ศูนย์ครับเลขว่า
เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นมาพี่
อ่าศูนย์หกครับผมเนาะเข้าล่างตรงๆว่าแต่ว่าอ่างวดที่แล้วเนี่ยเป็นตัวกลับพี่น้องเนาะทุกเทียจะมาให้ตรง
เพิ่นตรงให้ตรงหน้านะครับ
ๆ เนาะแต่ว่างวดนี้เรารอติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเนาะเพิ่นจะให้ตัวใดเน้นล่างอย่างเดียวไปกลับด้วยเด้อพี่น้องเด้อเน้นล่างกันบนเอาง่ายๆเนาะเอาเป็นจังไดพี่น้องเนาะกำลัง
ครับที่ครับ
อ่าขนมันอยู่พี่น้องกำลังขนมัน
เลขน้อง
อ่าเพิ่นเห็นบ่
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับ
จะเอามันไปขายแล้วพี่น้องปิดทุ่มแล้วเห็นบ่
ห้าห้า
กำลังอ่าทำงานอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังไดจะได้
ลงนะครับแดก
อ่าสอบถามเพิ่นเนาะว่าได้มาตัวใดบุญพี่น้องเห็นบ่
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับท่านบอกครับ
อ่า
วันนี้เรามาตามเลขลับอิสราเอล
เนาะ
หรือว่าเลขซองล่างครับ
เห็นไหม
ที่ย่ำให้
กำลังทำงานอยู่พี่น้องเนาะอ่าเตรียมตัวจะเอามันไปขายแล้ว
แต่ว่า ขอฟังไปมืออื่นอีกครั้งหนึงนะครับ
เด้อพี่น้องเด้อจะเป็นตัวไหนอ่าล่างอย่างเดียว เน้นล่างกันบนเนาะ
แคปหน้าจอได้นะครับอยู่ที่ครับ
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม
สั่งมาได้เด้อครับ
อ่าไว้
เต็มคู่สาอยู่
หัวยี่ไข่ติ
เออหัวยิงไข่
อืมอืมหายแบบเลย
เออขึ้นมาได้บ่ล่ะ
โอ้พี่
อืมเป็นได้อยู่อืม
โอ้อืมเอามาแล้วพี่น้องเนาะฮะ
คือตามนั้นน่ะ
ซื้อตามนั่นละ
อืมครับประคับตอนนั้นน่ะ
อืมเออข้าวบ่ค่ากระไดไว้ที่
บ่รู้
อืม
ผมมาเอาแต่ตัวนั้นน่ะ
อืม
เออบ่รู้บ่ทราบ
บ่
แต่ว่าให้มาตัวใดคือทุ่มตัวนั้น
คือตัวนั้นน่ะ
อ่า
อืม
ไม่ว่าบ่ต้องกลับดอกเพิ่นว่า
เฮ้
บ่ต้องกลับเด้อ
เอาคือจะมาหันมันที่กลับอยู่
มื้อนี้บ่กลับเพิ่นว่า
งวดนี้
งวดนี้บ่เออ
มื้อนี้บ่ต้องกลับเพิ่นว่าสิ
โอ้ งวดนี้บ่ต้องกลับ
บ่เสียเงิน
เปลืองเงิน
อืม
เอาก็ระวังไว้ในตัวพี่น้อง
เออ
งวดว่าหันอ่าให้มาก็ยังกลับเด้
เออ
ก็บ่รู้แล้วเพิ่นว่าจังซี่เด้นี่แหละว่าจังซี่เด้
ฮะ
เออเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกจังซี่ว่าจังซี่
เอา
บ่ต้องกลับเพิ่นว่า
บ่ต้องกลับ
บ่
โอ
โอ้
้
แต่คือมันนี่เบิดหลายเพิ่นว่า
เออ
อืม
กลับมันระเบิดหลาย
เออที่แล้วมันน่ะพอแล้ว
เออ มั่นใจขนาดนั้นนะครับ บอกจนบอกว่าบ่ต้องกลับล่างอย่างเดียวนะครับได้สิครับผม
อืม
เป็นซองล่างนะครับเนาะ
ไม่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 มันบ่กลับเด้มันบ่กลับเด้มันบ่ถือ
ฮะ
โอ้
บ่กลับไปกันบ่กลับไปกลับ
โอ้บ่กลับคือกัน
บ่บ่
มันใจแล้วจนจนบ่กลับเล้ย
โอ
บ่
หกศูนย์กับสี่ศูนย์นี่บ่ต้องกลับเลย
บ่เอากลับไปออกคือออก
เออ ออกศูนย์หก โอ้
เขาจะบอกกับเสีย
โอ้ขั้นออกตัวกลับนี่บ่ถึกเลย
เนาะ บ่
ว่าเอา
อืมเนี่ย
เอา FC ฟังคักคักๆอืม
ถ้าเจ้าถือมาจนพอแห้งมันบ่ก็หมายนี่
เออเสร็จแล้วเขาจะได้เพื่อนเนาะตัว
ได้จนเอียะแล้ว
เขาจะซื้อมาแล้วเจ้า
ซ่องนี่ซื้อมาแม่นบ่
ซื้อมาตัว
แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อ
อืม
บ่แล้วให้ได้ตัวกันซื้อ
เขาเจ้าเหลือตน
อืม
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 แบ่งปันกันนี่
อ
เออื
มเออ
เอาอันนี้เป็นซ่องรางครับพี่ซี่ครับผม
เพิ่นเน้นมาบ่ต้องกลับแม่นบ่
อืมบ่ตัด
เออไม่ต้องกลับ
อืม
นะถ้าฟังเบิ่งครับหน่อย FC ครับผม
มาคู่ได้เดียวคู่นั้นเนี่ยไม่ได้แล้ว
โอ้อืมขึ้นเดี๋ยวควบมากอีก
เอาพอใจเฮาซื้อมามักบ่ซื้อแต่เนื้อ
อ
ทับตัวเลขตัวนี้
เออเออ
ืม
ใช้บางตัวเดียวแต่นั้นน่ะ
เออ
มีสามคู่พี่น้อง
อืม
อ่า
อันนี้ซองล่างครับพี่ซีครับผม
เพิ่นเน้นพิเศษได้บ่
อืม
หือ
มีพิเศษมาบ่
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่อันนี้มันเอาแต่มัน
อืม
โอ้เอามาตามอันนั้นเลย
อืม
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
มักก็ซื้อเอาแต่สบาย
โอ้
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 มัก
เอาล่างอย่างเดียวพี่น้อง อ่า ล่างอย่างเดียว
ครับ
อ่า
มักกระซื้อเอาอืมบ่มักกระพานเพิ่นว่า
เอางวดที่ผ่านมาออกตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อให้มาว่าหกศูนย์ออกศูนย์หกครับ
ครับ อ่าอันนี้คือเน้นล่าง
อ่าล่าง
ครับผมล่างอย่างเดียวนะครับด้วย FC ครับผม
อืม
อืมเอาซ่องล่างไปก่อนเนาะครับเนาะ
มักคู่เดียวคู่นั้นน่ะ
โอ้
เออถือใจคู่ใดให้เอาคู่นั้น
ตอนพอใจให้มันน่ะ
โอ
แต่ว่าตามที่จริงสามคู่สามหางนี่
้
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
บ่บ่
แล้วก็เน้นล่างด้วย
อืม
บ่หลายดิพี่น้อง
สามสามคู่
อ่า
เขาเจ้า
อืม
บ่ได้มาเบิ่ง FC เบิ่งก็บ่ได้มักคู่นั้นน่ะ
เออ
เออ มันขึ้นอยู่กับวาสนาเนาะ
ใจใจให้มันใจมันน่ะ
เออ เกิดเพิ่นให้โอ้ยเพิ่นก็เสียไว้เบิดนี่ตัวเนาะ
ใจใจ
เออ
อยากกันเลย
อ่า
เออเพราะว่าคันเดียวไว้ตัวหนึงก็สิสิได้ตัวหนึงอีกอ่ะ
อ่า
บอกไว้ง่ายรูดห้าไปเลย
อ่า
หมอเอาซับปืนแล้ว
เอาสามตัวนี่ละ
อืมอืม
โอ้
อื
เพิ่นพ่อหาอร่อยดอก
ม
เออ
หมื่น
เออบ่เบิดพ่อหาร้อยดอกว่าสั่นครับเป็นเงินหมื่นว่าสั่นว่าอืม
อ่า อ่า
อืม
ตะโลสิบบาทสิ
เออ
อ่า โอ
เออ
้
อืม
เอาอันนี้ซองล่างเด้อพี่น้องเด้อซองล่างครับผมเนาะ
ครับผม อืม อืม
เจ้ามักเป็นพิเศษวะ
หืม
มีตัวมักเป็นในใจเป็นพิเศษขั้นเป็น
ค่อยบ่ ค่อยวะ
อ่า
หกหาแล้วเอามา
ฮะ
หกหาดิ
หกห้า
อืม
เจ้ามักตัวนั้น
หาก่อนมันหาก่อนมันก็หาก่อนมันศูนย์นี่บ่
อ่า
เออ
หกศูนย์นี่หาก่อนมันก็สิมันหาก่อนมันเป็นหกบ่ศูนย์หก
อืม
มันมันบ่มันตีมันหาก่อนมันเป็นศูนย์บ่ตีมันเป็นเป็นเป็นหกบ่
อ่า
เออ
มันว่ามันว่าเป็นหกแล้วกลับมาหลักสิบนะ
เออ
โอ้งวดก็มันออกศูนย์หก
หกหกตัวหกอย่างนี้
เออ
อ่า
มันนี่หายอันหกอย่างนี้ศูนย์อย่างนี้มาหายอย่างนี้มา
เออเออ
ไปว่าเป็นหกหลักสิบแล้วว่าเป็นหกหาท่านน่ะ
โอ้มักหกห้า
ไปมักนะ
โอ้
หกหา
ส่วนตัวเซียนเพิ่นเพิ่นสิมักหัวขาหลายเลยพี่
อืม อืม
ครับ
น้องเด้อ
อืม
หกหา
อืม
อืม
เพราะมันหกก็แท่นศูนย์นี่
โอ้
อ่า
อืม
เอาตีแค่เพิ่นเนี่ยขั้นตัวตัวมักส่วนตัวของเจ้าแต่ว่าเลขเอ่อสร้างเพิ่นก็ให้มาสามชุดนี่แหละพี่น้อง
เออวงกลมเลย
เออจะให้เน้นเน้นหนักหนักๆอ่าส่วนตัวเสี้ยนพุ่น
เออ เออ
เออเพิ่นมักตัวนี้
เออโอ้อ้าวสามถูก
อ่า
อ่า ตัวเน้นเน้นนะครับด้วย FC ครับผม
อ่าคือเน้นเน้นหนักหนักๆก็ว่าได้พี่น้อง
อืม ครับ
อืม
หกหาพันมีเก้าหาได้บัดนี้
บ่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 เพิ่นบ่บ่
บ่เอาอันบ่ของเพิ่นเออ
บ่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 
บ่ให้กลับเป็นบ่
บ่ครับประเทศแซงตรงๆเลยถือๆไปเลย
โอ้ตรงๆไปเลย
อืมบ่ถือก็ถือเลย
เออบ่ถือก็คือบ่ถือ
เอ
เออฟังคักๆครับ
อ
ถือก็ดีด้วยบ่ถือเราไปจ้ะ
อยู่ที่ เออ
อืม
บ่ถือซื้อไหม
งูนาหมดแล้ว
อ่า
มันเจ๋งกันหลายเท่า
เออ
อ่า
นาแน่
เออเอาคนบ่อยากให้เสียเงินหลายครับอยู่ที่ผม
อืม
กันถือเก่าถือรถ
มันถือเราไปตัว
อืม
เออเอาแคปหน้าจอไว้สำหรับ้
โอ
เอามาพี่พี่น้องกันแหล้ว
ซองล่างนะครับเด้อ
อ่าซ่องลาง
อ่าล่างอย่างเดียวครับอยู่ที่ผม
เออ
อืม
อ่า แต่ว่าอิสราเอลเจ้าบ่ให้หลังจากเขาเจ้าให้เลขมาเจ้าบ่ได้คุยอีกแม่นบ่
มันแรง
โอ้มื้อแรงอีก
มาคุยกัน
เพราะว่าเขาเจ้าว่าตื่นตอนนี้
มันตื่นมันตื่น
โอ
โทรศัพท์บ่มานำ
้
โอ้
เอาโทรศัพท์ก็บ่ได้มานำพี่น้อง
ครับ อืม
เพราะว่าเขาเจ้าประมาณเที่ยงคืนเนาะ
เออเออ
หมอประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วมันบ่ายนะ
บายบายนี่
เด้อ โอ
อืมแต่ว่ามันข่อยทามันข่อย้มันข่อยไม่เอาซับเอาโทรศัพท์บ่มานำ
อ่า
โอ
อ่า
้
เอา
ก็เดี๋ยวมันตื่นแล้วเอาออกมานะ
อ่าเอาพี่น้องเนาะ
โอ้ อืม
มิฉะนั้นนี่เอาซ่องลางไปสักก่อน
อ่ะครับผม อืม
เนาะฝากตอน FC สุขุทุกคน
ครับ
อ่ามักกระจัดคัดกระพัน
อ่า
อ่า
ก็เห็นว่าอิสราเอลเฮารอบายบายให้เขาเจ้าตื่นก่อน
เดี๋ยวบอลโทรหมอไปดอกว่ามันบายบายไปเดี๋ยวโทรศัพท์เอามานำเนี่ย
โอ้
อ่าโอ้
ต้องกลับไปเอาโทรศัพท์อีก
ไม่ต้องเลย
เออ
อ่า
เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะอ่าสิ้นสุดการรอคอย
ครับผม ครับผมสำหรับซองล่างเนาะ
เนาะ ซ่องลาง
ครับอืม
ลางอย่างเดียวพี่น้องอ่าขอบคุณเสี้ยนเพิ่นหลายๆครับผมเนาะเพิ่นจะได้ไปทำงานต่อได้พี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
อ่าโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดี.